โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมากับ PK นะครับในวันนี้เนี่ยจะมาเล่นเกม One Punch Man นั่นเองเนี่ยผม <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ก็มาเล่นเกมดราก้อนบอลครับแต่ว่ามีตัวละครอย่างไซตามะเพิ่มเข้ามานะครับผมเนาะที่จริงมันน่าจะเป็น mod เนาะ ก็มาดูกันว่าไซตามะในร่างในภาคนี้เขาจะมีอะไรดีนะครับคือแค่คือเป็น mod นะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา นี่ครับไซตามะโอ้ยโอ้ยเป็นกุลอันนี้จะเจอกับพวกโงกุลที่เป็นร่าง god นะครับผมก็คือเป็นร่างอนิเมะวอลเนาะเป็นร่างของทาง แฟนคลับก็ทำกันขึ้นมานะครับใครที่ได้ดูในในต่างประเทศจะรู้นะว่าเป็นภาคซี่ซ่าขึ้นมานะครับ ด้วย fan art เนาะ ดูครับไซตามะไซตามะว่ะ เออ โอเคโอเคลองใช้ท่าไม่ตายดูครับ เอ้ากระเด็นเอ้า สงสัย โดนใช้ใส่ไม่ได้ครับเมื่อกี้กระเด็นออกมา ไม่หมัดหนักนะหว่าไซตามะเดี๋ยวลองลองท่าไม่ตายดิ ครับ ทำไมมันดูถูกไซตามะเราเฮ้ยมันไปไหนวะวันนี้ไงเจอแล้วเดี๋ยวเจอจูดู อุ้มไม่โดนโอ้ยอ๋อไทยกินท่าพุ่งเนาะ <laughs> คือมีไซตามะเอาดิเอาดิครับมาดิ อุ้ยจะมาแล้ว ลบ โอ้ไม่รอดมา โอ้โหเจ็ดหมื่นห้าพระเจ้า เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ อืมเอาตายเอา <laughs> เอาโดนอะไรตายเมื่อกี้ ถ้าหมุนเก้าเก้าหมื่นน่ะ ลบอุ้ยโดนหมื่นสองแต่ว่าเราแรงกว่านะ <laughs> ตายอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าเราโลนะ โอเค โอ้กันอยู่กันวะ กันเหรออืม โอ้ตายเนี่ยอ๋อหลบได้ ก็มาเลยครับ เรียบร้อยโอ้ คือเขาเรียกว่ากับหมัดไม่ค่อยแรงครับแต่ว่า skill มันแรงมาก โอเคโอเคเดี๋ยวลองลองตัวใหม่ไซตามะใหม่ไอ้สองวงสามเหลี่ยมเนาะ ไอ้เฮ้ยคิดจะมาสู้กับ พี่โรนของเราอย่างนั้นหรือฮือ นี่อ่ะมาดิอุ้ยมาดิ กันบ่อยมากนะเอากันดิ กันเหรออืม นี่ไงอะไรแป๊บนึง มันต้องสูสีเลยดิ นี่ไซตามะ ไซตามะเอาลบลบ เอามาดิครับ โดนโอ้โห ว่าจะใช้ท่าไม่ตายใส่สุดยอดใส่ไม่ตายนะครับ <laughs> คือเวงเวอร์มากครับ damage มันเวอร์มาก ลบ โอ้กันอยู่กันอยู่กันอยู่โอเค บล็อกบล็อกบล็อก เอาลองนี่ดูท้าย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  โดนต่อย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  เออ โอ้โหเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอืม <laughs> damage โคตรแรงครับ คือปกติมันก็ไม่แรงขนาดนี้นะเออ ตาย เหลือเหลือกี่ตัวเนี่ยเอามาห้าตัวครับจะมีโกจูต้าด้วย เวอร์เวอร์มากนะ เอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อน แต่ว่าศัตรูก็เป็นระดับร่าง god นะครับก็จะไป damage แรงหน่อย นี่อ่ะมาดิ อืมทำไมหรอ ทำไมหรอเอาหลบได้ โอ้ยหลบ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  กันอยู่อ่ะกันอยู่อ่ะ ดูแล้วว่าโกจิต้าร่างนี้เป็นร่างที่กดกดหน่อยนิดนึง อะไรกันเหรอ โอ้ยโอ้ยดูดิ โอ้โห โอ้ย ลบ มาเราพุ่งดูตายไหม โอ้ยอุ้ยแล้วอย่างคือพุ่งใส่พลังได้ด้วยนะครับโอ้โหถือว่าเอาเรื่องนะแต่ว่าเลือดเลือดเด้งนะดูดิเห็นไหมว่าเลือดเด้งขึ้นด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว จะต้านพลังสู้ไม่ไหววะมันต้องแบบว่าแล้วไปชิ้นหน่อย มาลองวิ่งดูครับโดนไหม เอาโดนว่ะไม่น่าจะรอดนะ เออ โดนกับปั้นก้าวตาย <laughs> อันนี้เป็นโกจูต้าร่างของอนิเมะวอลนะครับโอ้โห ชุดเดียวมันล่วงเลย เกินนะครับโอเคเดี๋ยว อันนี้มันจะมีทุกตัวนะครับมีจีนอสด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวนะไอ้ไม่เดี๋ยวก็บอลนะ โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> เป็นไงโกงไหม คือผมไม่จะต่อยนะแต่ว่ามันรู้สึกว่า จะนิดนิดนึงนะครับผม มีทุกตัวนะครับมีบิวมีอ่ะเดี๋ยวเอาตัวไหนดีอ่ะ เออเอาจีนอสมาโอ้โหมีบีดด้วยเอาอะ เออเอามา เอาลองดูลองดูครับ เออเดี๋ยวลองดูนะครับผม เอาเป็นตัวไหนอ่ะเอาโกงๆหน่อยเอาอ่ะ มีมีโบลี่นะครับผมอ่ะโบลี่เลยกัน โบลี่เอ้ยไม่ไม่ไม่เอาบิวดีกว่าไหมเทพเหมือนการทำลายแล้วเอ้ยเซนโอก็มีนะครับ อ่าเซนโอร่างนี้แล้วกัน ร่างตำนานนะร่างตำนาน ตำนานเกินครับโอเคเบจิโตะอ่าเบจิโตะโอมิกอตนะครับเป็นร่างนั่นแหละที่ผมบอกไปว่าเป็นของขาทางแฟนคลับก็ทำขึ้นมาครับผมในตัวมีนะให้ดูนะครับผมก็ดูว่าสมจริงนะอันนี้เพื่อนต้องไปดูกันเอาเองเอาเป็นแชมป้าครับผมเฮ้ยบิวก็แชมป้าแล้วกันเนาะ อ่ามา เจอกันหน่อยละกันมีหลายด่านนะครับผมแล้วก็เอาเป็นด่านนี้แล้วกัน บีดเทพมรณะเมื่อเขาหลุดมาอยู่ในดราก้อนบอลมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ โอเคโอเค มา อันนี้ยังไม่ใช่ร่างอ่าฮอลโลนะครับ มันคือร่างนะมันจะเป็นอะไรเอ้ยลบอุ้ย ตีอ่ะอุ้ยแข็งนะแข็งนะแข็งนะถือว่าแข็งนะ โอเค เดี๋ยวลองลองดูว่าถ้าวิ่งจะแรงไหม โอ้ท่าฟันท่าฟันโอเค เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะทำบอทมาได้โอเคอยู่นะ ลองท่านี้ดู บังไคโอ้ยไม่โดน เอาวิ่งมาแล้วเฮ้ยเอ้ยมันโอ้ยมันงานกันใช่ไหม รอไปเนี่ยรอไปเนี่ยเซนโอ damage แรงนะครับ จะเป็นเซนโอร่าง เอ่อเซนโอร่างสุดยอดนะครับในอนิเมะวอล เอ้าหายตัวอ๋ออันนี้หายตัวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองท่าอื่นดิ เอาท่านี้ท่าวิ่งนี่เป็นท่าอะไรโอ้หลบได้หลบได้ อะไรอืม โอ้ยเอาเอาเรื่องอยู่นะ นี่แหละอืม โอเคลบวิ่งด้วย เอ้าไม่โดนเหรออย่าบอกนะว่าวิ่งใส่เซนโอไม่ได้เหรอเอาลองด้วยตรงนี้ใหม่ดิ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคโอเค อืมทำไง เฮ้ยนี่มันโอ้โหเก้าหมื่น เก้าหมื่นครับหนึ่งโอ้เก้ามันเก้าหมื่นเนาะชุดเดียวหายว่ะ เอาว่ะโคจูต้าล่างเอาโอมิออสโอไม่โดนเนี่ยโดนว่ะ ล่างโอมิกอสนะครับ บอลกิกกี้ว่ะ เออไม่โอ้โหแต่ว่าดูว่าบังใครจะแรงไหม บังใครเออเก้าอ่ะ <laughs> เก้าหมื่นว่ะ <laughs> เออเดี๋ยวนะนะ ลบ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 โอเคลบได้อยู่เดี๋ยวลองลองเป็นเป็น Hollow นี่เป็นไงครับผม Hollow นี่คือเซโร่ป่ะเป็นเซโร่ป่ะ เอาว่ะนี่มันเซโร่เอาเรื่อง เซโร่อุ้ยโดนหมื่นหมื่นสองหมื่นสอง โอเคเดี๋ยวก่อน แล้วแล้วอุ้ยจะชาร์จไปด้วยนะ Hollow Hollow อ่า Hollow ชาร์จชาร์จพลัง หลบหรอ นี่อ่ะหลบหรอ โดนอุ้ยหลบอ่ะ โอเค เอาละดูท่านี้มาเป็นไงอุ้ย บังไคโอ้โหบังไคเก้าหมื่นครับอืมก็ถือว่าก็คล้ายๆกัน บิวบิวบิวเอาบิวมาบิวมาแล้ว โอเค มาทำไมเดี๋ยวนะขอขอเลือกก่อน ไอ้เหรออือ รู้จักคอนโลไหมนี่นะเออ เอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง อีกรอบนึง อีกรอบนึงเอาละ เซโร่บุ่มโอ้โหเก้าหมื่นหาย บอกเลยว่าหาย โอเคชับป้ามา เอาละเอาเดี๋ยว ลบอืมโอ้ยเดี๋ยวท่านี้ท่าดูดูดูท่าวิ่งเป็นท่าอะไรท่าวิ่งนะโอเคอุ้ยโอ้ตาย <laughs> เออเออ นี่ครับท่านี้จำได้โอ้ยเป็นท่าของทังนะ โอ้ อย่างโกง เออ ก็มาเลยครับ ถือว่าแรงมากนะ โอเคโอเคโอเค โอ้เอาเรื่องมาเอาเรื่อง โอเคน่าจะประมาณนี้ดีกว่าเนาะหรือต่อไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมไปเล่นเก็บตัวต่อแล้ว โอเคครับอืมเดี๋ยวอีกตึกตัวไหม ก็มีหลายตัวนะครับมีเอ่อมีอะไรเนี่ยมีเอ่อยูคิโอล่าใช่ไหมแล้วก็มีไบโบอสโบอสใช่ไหม อ่านว่าอะไรเหมือนกันนะ โอเคมีไซตามะด้วยมีมีจีนอสด้วยครับนี่จีนอส One Punch Man นะครับ น่าจะหมัดหนักอยู่นะคิดว่านะครับผมเนาะ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับก็ <laughs> เอามาให้เล่นดูกันสนุกครับว่าเออถ้ามันมี mod มาเนี่ยมันก็ก็ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละมันก็สนุกนะเออมี mod มีอะไรมาครับมันก็เล่นน่าเล่นมากขึ้นเนาะ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงครับแต่ว่าผมแค่เอามาให้ดูเล่นนะว่าเป็นยังไง <laughs> คือโกงนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ